สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านครับ จากเพจร้านพิเนตรออดิโอนะครับคลิปเช้านี้ผมมีในส่วนของ Power Amp มือสองนะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับผมเมื่อวานนะครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับเป็น Power Amp เป็นของค่าย Microtech นะครับบริษัท Microtech นะครับเป็นรุ่น เอ็ม ที แปดร้อย นะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Power Amp ยอดนิยมนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่าย Microtech นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับเข้ามาหนึ่งตัวนะครับสภาพสวยๆนะครับผมตัวนี้สภาพสวยมากนะครับสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับเบอร์โทรด้านหน้าเลยนะครับผม ตัวนี้สำหรับท่านไหนที่สนใจ เอาไปขับเสียงกลางนะครับหรือว่าขับ sub bass สิบแปด นิ้วตัวนี้ กำลังวัตต์ไม่เยอะนะครับกำลังวัตต์ดอกลำโพงไม่เยอะก็สามารถขับได้นะครับ channel ละสองได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม เอ็ม ที แปดร้อย นะครับสเปคนะครับตัวนี้สเปค หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับตัวนี้แปดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับต่อ channel นะครับแปดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มต่อ channel นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับอ่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ที่สี่โอห์มนะครับต่อ channel นะครับหรือว่า อ่า channel ละ แปดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา power amp ราคาบ้านๆราคาถูกๆนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้ผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ เจ็ดพัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน กับอีกห้าร้อยบาทเข้ามาหนึ่งตัวนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับพัดลมระบายอากาศสองตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวสัญญาณ input นะครับ ตัวสัญญาณปรับ parallel stereo bridge นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็จะเป็นสัญญาณ output ออกสู่ลำโพงนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมทักแชทมาได้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับอยากจะพาชมในส่วนของ beam นะครับผมเป็น beam สองสามศูนย์นะครับยังอยู่นะสำหรับตัว beam สองสามศูนย์เป็นแบรนด์ของทาดานะครับตัวนี้ขายพร้อม rack นะครับ หรือว่าท่านที่จะแยกแต่ไฟ beam ก็ได้นะครับผมตัวนี้พร้อม rack ราคาอยู่ที่นะครับราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับใช้งานปกตินะครับเป็นแบบ beam สภาพสวยๆเลยนะครับสองสามศูนย์แสงแรงมากนะครับสำหรับตัวนี้เป็นแบรนด์ของทาดานะครับท่านที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ สี่พัน บาทพร้อม rack นะครับสำหรับไฟ beam นะครับผมราคาต่อตัวนะครับผมตัวนี้ราคาต่อตัวนะครับ ใช้งานปกตินะครับตัวนี้แสงแรงนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ sub bass สิบห้า นิ้วนะครับ sub bass สิบห้า นิ้วจะเป็นสูตรมาตินนะครับตอนนี้ ตัวนี้ราคาตู้เปล่านะครับไม้อัดแท้นะครับราคาตู้เปล่าราคาใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับสำหรับตู้สูตรมาตินนะครับเป็นตู้เปล่านะครับตอนนี้ยังไม่รวมดอกนะครับส่วนในส่วนของตู้ พี เอส นะครับ พี เอส จะอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับราคาตู้เปล่านะครับบวกลบก็ขึ้นอยู่กับราคาดอกที่เราใส่นะครับจะใส่ในส่วนของแหลมจรวดนะครับราคาก็จะ drop ลงมาอีกนะครับหรือว่าท่านที่ต้องการแหลมแปดสิบแปดนะครับเป็นได สี่สิบสี่ไดห้าสิบก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับใส่ด้วยกันได้นะครับสำหรับแปดสิบแปดกับแหลมจรวดนะครับ เป็นตู้ พี เอส นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเทอร์โบนะครับตัวนี้จะเป็นสูตรเทอร์โบนะครับเป็นตะแกรงฉีกนะครับ ตะแกรงฉีกไม่อัดแท้นะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับราคาก็ตามป้ายนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อใบนะครับราคา ตู้เปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น บี วี นะครับ บี วี ก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับสำหรับไซส์นะครับ ตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับราคาเท่ากันนะครับสำหรับเทอร์โบกับ บี วี นะครับผมเป็น สิบห้า นิ้ว sub bass นะครับใครที่สนใจหรือว่าต้องการพร้อมใช้งานนะครับก็แวะเข้ามาฟังน้ำเสียงก่อนได้นะครับตัวนี้ก็ผมใส่ชุดเครื่องปรุงไว้นะครับตัวนี้ยังไม่ครบนะครับตัวนี้วันนี้ลูกค้าต้องการ power amp ผมก็เลยถอดขายก่อนนะครับแล้วก็ mix นะครับท่านที่สนใจก็จับ match กันได้นะครับตัวนี้จับใส่กันได้นะครับสำหรับ ชุดชุดมินินะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางนะครับเสียงเบสก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ power amp ที่เข้ามาใหม่ที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะครับเป็น Microtech เอ็ม ที แปดร้อย นะครับตัวนี้ราคาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ